สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อเวลาประมาณ 18:30 น.วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ที่พรรคชาติไทยพัฒนา นายวราวุธศิลปอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา แถลงผลการประชุมร่วมกับคณะกรรมการบริหารพรรคว่า จากการประชุมหารือร่วมคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรค ที่ประชุมได้มีข้อคิดและข้อเสนอที่หลากหลาย แต่ทุกคนลงความเห็นในทางเดียวกันว่าในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้และการตัดสินใจที่ยังมีข้อมูลไม่ครบถ้วนเนื่องจากเหตุเพิ่งเกิดไม่ถึง 24 ชั่วโมง ทำให้หัวหน้าพรรคแต่ละพรรคยังไม่ได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีถึงรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นตอนนี้พรรคชาติไทยพัฒนาเชื่อว่าอธิปไตยของประเทศและความมั่นคงของประเทศคือสิ่งสำคัญที่สุด และไม่ควรตกอยู่ในสภาวะเสี่ยง พรรคและสมาชิกจึงเห็นว่าควรสนับสนุนให้เกิดความมั่นคงในรัฐบาล ทำให้เกิดความมั่นคงในอธิปไตยของประเทศ และได้มอบหมายให้หัวหน้าพรรคเป็นตัวแทนไปพูดคุยหารือกับนายกรัฐมนตรีในรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และมีแนวทางอย่างไร หากได้ข้อมูลเพิ่มเติมและครบถ้วนจะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคต่อไป นายวราวุธยืนยันชัดเจนว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจะยังไม่ถอนตัวจากรัฐบาล เพราะความเข้มแข็งของรัฐบาลที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับอธิปไตย เราได้ยินคลิปการพูดคุยสนทนาแต่ไม่รู้ถึงวัตถุประสงค์ในการปล่อยคลิปเสียงดังกล่าวแน่นอนในโลกโซเชียลอาจจะบอกว่าชัดขนาดนี้แล้วจะคิดอะไรอยู่อีก แต่การตัดสินใจทำงานในรัฐบาลและความมั่นคงของประเทศเราเอามาเสี่ยงไม่ได้ การทำให้รัฐบาลมีความเข้มแข็งในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพรรคชาติไทยพัฒนามองว่าเป็นปัจจัยสำคัญ ส่วนจะให้เวลารัฐบาลมากน้อยแค่ไหนนายวราวุธกล่าวว่าทุกพรรคคงอยากจะหาทางออกให้ชัดเจนโดยเร็วที่สุด เชื่อว่าจะมีการพูดคุยกันโดยเร็ว นายวราวุธยังกล่าวถึงผลกระทบทางภาพลักษณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นว่าการทำงานของรัฐบาลจะสะท้อนผ่านการทำงานของพรรคซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันว่าแต่ละฝ่ายมีความเห็นอย่างไรทราบว่าขณะนี้พรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคกำลังประชุมอยู่ ส่วนหลังจากได้ยินคลิปเสียงสนทนาแล้วรู้สึกอย่างไรนายวราวุธบอกว่าเป็นการพูดคุยกันระหว่างบุคคลสองคนซึ่งเป็นการพูดคุยระหว่างอาหลานแต่ที่สำคัญการที่คลิปเสียงนี้หลุดออกมาก็บอกไม่ถูกว่ามีจุดประสงค์อย่างไร แต่ก่อให้เกิดความวุ่นวายสิ่งสำคัญของไทยคือความมั่นคงของอธิปไตยที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน หลังลุกออกจากโต๊ะการแถลงทางผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามนายวราวุธเพิ่มเติม ส่วนอะไรที่ทำให้ไม่ร่วมรัฐบาลต่อนายวราวุธบอกว่าถ้าวันนี้รู้ว่าขาดอะไรก็คงตอบได้แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าขาดข้อมูลอะไรภาษาอังกฤษบอกว่า we don't know what we don't know ต้องไปพูดคุยกันก่อน